สวัสดีเพื่อนๆชาวกองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มาพบกับข่าวสารของทีมรักกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ที่แอดมินได้นำมาฝากกันเป็นประจำในทุก อี พี นะคะสำหรับ อี พี นี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปลุยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับข่าวแรกนี้นะคะ สงสัยว่าใจไม่อยากอยู่กับเรือแล้วสำหรับเจ้าหนูกาเบรียลเคซุส โดยเอเย่นต์ส่วนตัวของเขานะคะ ได้แจ้งไปยังเรือใบสีฟ้าแล้วว่าเชซุสต้องการย้ายออกจากทีม โดยล่าสุดเอเย่นต์ส่วนตัวของกาเบรียลเคซุสก็ได้โทรแจ้งกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะคะว่านักเตะในความดูแลของเขาต้องการที่จะย้ายออกจากทีม ในขณะที่ยูเวนตุสเองนะคะก็อยู่ระหว่างการเจรจากับเรือใบสีฟ้าถึงข้อตกลงในการคว้าตัวเชซุสไปร่วมทัพแล้วเช่นกันนะคะ โดยซิตี้เองก็ต้องการขายขาดไม่อยากให้ไปแบบยืมตัวค่ะ และต้องการค่าตัวที่ หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านยูโร ตามรายงานของ แคลซิโอ เมอร์คาโต ซึ่งเป็นสื่อดังของอิตาลีนะคะ เพื่อนๆเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับข่าวนี้ สำหรับข่าวต่อไปเราก็ไปคุยกันถึงการซื้อขายนักเตะของเรากันนะคะ ถ้าหากว่าเรือจำเป็นที่จะต้องโละนักเตะบางรายออกไป เพื่อระดมทุนซื้อนักเตะมาใหม่นะคะ ที่ค่าตัวแพงมากอย่างแฮร์รี่เคนและแจ็คกิลลิต แล้วเพื่อนๆจะเสียดายใครบ้าง โดยล่าสุดเดอะเทเลกราฟรวมถึง The Athletic ก็ได้เปิดเผยว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกนำโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาพร้อมที่จะเดินหน้าเต็มขุมกำลังด้วยแข้งพรสวรรค์ชั้นนำถึงอย่างนั้นพวกเขาตระหนักว่าจำเป็นที่จะต้องระบายนักเตะทีมชุดใหญ่ออกไปก่อนเพื่อช่วยในการเสริมทัพนะคะ โดยแจ็คกิลลิตกับแฮร์รี่เคนต่างเป็นเป้าหมายหลักของแมนซิตี้แต่ค่าตัวของทั้งสองคนน่าจะทุบสถิติของสโมสรคาดว่าน่าจะทะลุ สองร้อย ล้านปอนด์ค่ะ และการปล่อยนักเตะออกจากทีมจะช่วยแบ่งเบาภาระไปได้บ้าง รวมทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อย โดยคนแรกนะคะ ราฮีมสเตอร์ลิงค่ะ ถึงแม้จะมีผลงานที่ดีกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร แต่ว่าฟอร์มในระดับสโมสรก็ไม่ดีเท่าไหร่ และสเตอร์ลิงเองนะคะก็รู้สึกว่าเป็นกังวลค่ะ ที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมรุกของแมนซิตี้จึงกลายเป็นนักเตะที่ขายได้ในซัมเมอร์นี้ โดยที่เขายังมีมูลค่าสูง ทั้งในด้านโฆษณาและด้านกีฬา ตามรายงานบอกว่าเขามีโอกาสย้ายหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามานั่นเองนะคะรายที่สองค่ะ ไอเมริกลาปอกที่มีผลงานดีกับทีมชาติสเปนในศึกยูโร ก็สนใจการกลับไปเล่นในลาลิกา แต่ผลกระทบด้านการเงินของลีกอาจทำให้การย้ายทีมในปีนี้เป็นไปได้ยากขึ้นนะคะต่อไปกาเบรียลเคซุสค่ะ ซึ่งเป็นกองหน้าซีเนียร์คนเดียวของทีมในเวลานี้ แต่ก็อาจโดนปล่อยได้เหมือนกัน โดยมียูเวนตุสจับตาดูสถานการณ์อยู่นะคะ และคนสุดท้ายนะคะก็เป็นเบร์นาโดซิลวาค่ะ ก็เป็นอีกนักเตะหนึ่งที่อาจจะโดนปล่อยออกจากทีม เนื่องจากมีข่าวว่าเจ้าตัวต้องการที่จะย้ายออกเพื่อความท้าทายใหม่ โดยมีเป้าหมายไปค้าแข้งยังลาลิกาสเปนกับบาร์เซโลนา และแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะคะ แล้วเพื่อนๆรู้สึกเสียดายคนไหนบ้างไหมคะ หากจำเป็นที่จะต้องปล่อยออกไปจริงๆค่ะ เราไปต่อกันกับข่าวนี้เลยนะคะ วงในเผยกิริชชั่งใจย้ายขึ้นเรืออาจต่อสัญญาฉบับใหม่กับวิลล่า โดยสื่อดังอย่างทอล์กสปอร์ตก็รายงานว่า แจ็คกิริชมีความลังเลใจในการย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งคาดว่าราคาของเขาอาจพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ค่ะตามรายงานได้อ้างอิงถึงบุคคลใกล้ชิดนักเตะระบุต่อไปว่ากิริชอาจตัดสินใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่อายุ หก ปี แม้ว่าดีลปัจจุบันจะลากยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตาม โดยเขาตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกจากวิลล่าปาร์คมาตลอดช่วงหลายปีหลังเพื่อภารกิจในการตามหาถ้วยแชมป์และลงเล่นในฟุตบอลยุโรปแต่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็เลือกที่จะอยู่กับทีมรักเสมอมา วิลล่าได้ส่งสัญญาณแสดงความมั่นใจในการรั้งตัวนักเตะรายนี้ โดยให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์หลักสำหรับชุดแข่งขันฤดูกาลใหม่ ซึ่งส่วนหนึ่งในบทสัมภาษณ์ กิริชก็ได้พูดถึงสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับสโมสรว่า ทุกคนรู้ดีว่าสโมสรมีความหมายกับผมมากแค่ไหน ผมเป็นเด็กของวิลล่ามาตลอดชีวิต ผมรักในการที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรค่ะ สำหรับสโมสรแอสตันวิลล่านะคะ ก็ต้องการที่จะขยายสัญญาของกิริชเพิ่มไปอีกหนึ่งปีนะคะ ซึ่งจะทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าสัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ค่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ เลกิฟสื่อดังฝรั่งเศสก็เปิดเผยว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวกลับไปให้ความสนใจคว้าตัว คิงลี่โกมอง ซึ่งเป็นปีกของบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งนะคะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาตกเป็นข่าวสนใจนักเตะรายนี้ เพราะเมื่อปีที่แล้วเรือใบก็สนใจจะเอาเขามาแทนเลรอยซาเน่นะคะ จูเลียนนาเกลมันก็ยังอยากเก็บนักเตะคนนี้เอาไว้กับทีม แต่ปัญหาติดอยู่ที่นักเตะขอเพิ่มค่าเหนื่อย จากเดิม เก้า ล้านยูโรต่อปี ขึ้นไปให้เทียบเท่ากับเลรอยซาเน่ได้รับก็คือ สิบแปด ล้านยูโรต่อปีนะคะ แต่ทางเสือใต้ก็ได้บอกให้เขาได้เต็มที่ก็คือ สิบสาม ล้านยูโรเท่านั้น โดยมีเชลซีและลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันค่ะ ทางนี้ก็ยังมองว่าโกมองไม่ใช่เป้าหมายหลักในการเสริมทัพ เพราะเรือใบสีฟ้ายังคงมุ่งเป้าไปที่แฮร์รี่เคนและแจ็คกิลิตโดยคาดว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะ ไปต่อกันกับช่วงวันดีๆของสุดหล่อเฟรานตอเรสกันบ้างนะคะ ที่ณตอนนี้เขาก็กำลังใช้เวลาวันหยุดอยู่ที่สเปนประเทศบ้านเกิดของเขา กับเหล่าบรรดาเด็กๆที่ฟอโยส ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆค่ะอยู่ใกล้กับบาเลนเซีย และเป็นโรงเรียนเก่าของเขานั่นเองค่ะ โดยเขาได้บอกว่าตอนนี้เขากำลังมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้อยู่กับเหล่าเด็กตัวน้อยๆ ซึ่งเขาก็ได้ใช้เงินส่วนตัวเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้นเพื่อแลกกับความสุขที่พิเศษกับเด็กๆเหล่านี้ ทั้งนี้นะคะ ตอเรสยังได้จัดกิจกรรมสอนทักษะฟุตบอล รวมไปถึงการนำเด็กๆทำสาธารณประโยชน์ด้วยการช่วยกันเก็บขยะบริเวณชายหาดอีกด้วยนะคะ ก็สุดยอดและก็น่ารักไหมล่ะคะสำหรับแฟรานตอเรส ปีกของเรือใบสีฟ้าของเราค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆในประเทศอังกฤษก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันมาแล้วว่าทางรัฐบาลประเทศอังกฤษได้ให้แฟนบอลเข้าชมฟุตบอลอย่างเต็มสนามได้แล้วอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เป็นอันว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ แฟนบอลก็สามารถเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลในสนามแบบเต็มๆความจุได้อีกครั้ง หลังจากที่รัฐบาลอังกฤษประกาศยกเลิกมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเป็นทางการนะคะ เอติฮัดสเตเดียมก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วค่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ ไมเคิลบอลค่ะ อดีตกองหลังลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกโรงหนุนให้อดีตต้นสังกัดเก่าเซ็นสัญญาคว้าตัวแดนนี่อิงของดีราคาถูกกรณีพลาดได้ตัวแฮร์รี่เคน ซึ่งแดนนี่อิงเองนะคะ ก็ได้รับความสนใจจากไก่เดือยทองเช่นเดียวกัน และบอลอดีตแบ็กซ้ายของแมนซิตี้ก็ได้กล่าวว่าน่าเสียดายที่เขาไปได้ไม่สวยนักกับลิเวอร์พูล ผมคิดว่าเขาต้องการที่จะกลับมาเล่นให้สโมสรใหญ่อีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาดีพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมใหญ่ได้นะ ดูเหมือนว่าการย้ายไปท็อตแนมของอิงจะไม่เกิดขึ้น แม้พวกเขาสนใจนักเตะรายนี้ เพราะความสัมพันธ์ของพวกเขากับเซาท์แฮมป์ตันไม่ค่อยดีนัก ซึ่งนั่นทำให้แมนซิตี้ก็มีโอกาสอย่างมากที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ผมเองคิดว่าอิงเหมาะกับแผนการเล่นของซิตี้นะ และเขาจะเป็นตัวแทนของอาเกโรได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว สำหรับแดนนี่อิงนะคะ เขาได้รับค่าเหนื่อยเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น และสัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์หน้านี้ และกองหน้ารายนี้ก็ปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่กับนักบุญ ซึ่งทำให้นักบุญอาจจำใจขายเขาออกในราคาที่ถูก ดีกว่าที่จะยอมเสียนักเตะออกไปแบบฟรีๆค่ะ แล้วเพื่อนๆเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ น่าสนใจไหมคะสำหรับแดนนี่อิงค่ะ ส่วนข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าเรือตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแฮร์รี่เคนเรียบร้อยแล้วด้วยสัญญา ห้า ปีค่ะ โดยนิโคโล ชีรา นักข่าวชื่อดังของกัสเซต้า ก็ได้เปิดเผยว่า ณ ตอนนี้แฮร์รี่เคนได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยสัญญาการค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดเป็นเวลา ห้า ปี จนถึงปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ และตามรายงานนะคะ เคนเต็มใจและพร้อมย้ายเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าและพยายามทำให้เขาได้ย้ายออกจากสเปอร์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ตกลงรับข้อเสนอจากเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเพียงแต่แค่ว่าทางสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์จะยินยอมรับข้อเสนอจากเรือใบสีฟ้าหรือไม่นะคะ สำหรับ อี พี นี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามข่าวสารผ่านทางช่อง YouTube แห่งนี้ค่ะ หากมีข้อคอมเมนต์ ข้อเสนอแนะ ก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ และก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ สุดท้ายนี้ แอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ